สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้เป็นเรื่องการทำตามแผนให้ได้ค่ะ เคยไหมคะที่เวลาที่เราวางแผนอะไรไว้ และเราไม่สามารถทำตามแผนได้ มันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด หรือบางทีเรารู้สึกว่าวันทั้งวันเนี่ยเป็นวันที่แย่จังเลย เพราะว่าเราเนี่ยทำตามแผนไม่ได้แล้วทุกอย่างมันก็จะเละไปหมดนะคะ ซึ่งปัญหาจากการที่วางแผนไว้แล้วทำตามไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากได้หลายสาเหตุค่ะ ตัวอย่างเช่นสาเหตุแรกเลยเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราขี้ลืม หรือเราเป็นคนไม่รู้จักเวลาเรื่อยๆเฉยๆไม่ได้ดูว่าตอนนี้เป็นเวลาอะไร ต้องทำอะไรแล้ว หรือเป็นคนวอกแวกง่าย ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำอะไรอย่างนึง เดินไปถึงครึ่งทาง ก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองต้องการที่จะทำอะไรนะคะ อย่างที่สองเราอาจจะเป็นคนกังวล อย่างเวลาที่เรากังวลเนี่ยเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงในการทำกิจกรรมบางอย่างที่เราเซตเอาไว้แล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ชอบ เป็นสิ่งที่เรากลัว เช่น การที่ต้องทำการบ้านวิชาที่เราไม่ถนัด หรือการที่จะต้องนัดพบหัวหน้า เพื่อไปคุย feedback เรื่องของการทำงานกันนะคะ อย่างที่3เราเป็นคนที่มีงานเยอะมากจริงๆ เป็น the แบกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราวางแผนแค่ไหน ก็จะมีงานแทรกเข้ามาเสมอ มันก็เลยทำให้เราทำตามแผนไม่ได้นะคะ ซึ่งการที่เราทำตามแผนไม่ได้เนี่ยสำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกชิลๆคิดว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยววางแผนใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็ทำตาม แต่สำหรับบางคนเนี่ยการทำตามแผนไม่ได้เนี่ยถือเป็นความเครียดอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยตีความไปว่าการที่ทำตามแผนไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะเป็นว่าตัวเองไม่เก่งไม่ดีไม่รับผิดชอบหรือเปล่า อาจจะทำให้สูญเสียความมั่นใจในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆ หรือ sense of mastery ไป เพราะว่าไม่สามารถทำตามแผนได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราวางแผนไว้แล้ว แล้วเราไม่สามารถทำตามแผนได้เนี่ยเรามีวิธีการแก้ไขได้ค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยการวางแผนเนี่ยถ้าจะให้ดีควรจะต้องออกมาให้อะไรเป็นรูปธรรมชัดเจน ตัวอย่างเช่น การที่ปริ้นแปะไปเลยว่าตอนกี่โมงจะทำอะไรอย่างไร แปะเอาไว้ในที่ที่มองเห็น เพื่อไว้เป็นสัญญาณเตือน ให้เราทำตามแผนทำตามเวลาที่วางไว้ให้ได้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยวางแผนเอาแค่วางไว้ในใจ หรือวางแผนเอาไว้ในมือถือแต่ไม่ได้หยิบขึ้นมาดู เพราะมองเราไม่เห็นภาพเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยหลงลืมได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นแปะกระจายเอาไว้ตามที่ต่างๆ ที่ยังไงก็ต้องมองเห็นสักที่แน่ๆค่ะ อย่างที่2เนี่ยพยายามบอกคนอื่นว่าเรามีแผนว่าจะทำอะไร เพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามแผนนั้น คนอื่นก็จะได้คอยช่วยเตือนให้เราสามารถทำตามแผนได้ อย่างที่3นะคะ การที่จะทำตามแผนให้ได้เนี่ยเราก็ต้อง มีสมาธิมีความจำที่ดี แล้วเราก็ต้องพยายามนึกแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่เข้ามาก่อนหลังให้ถูกนะคะ เพราะว่าการทำตามแผนเนี่ยบางทีหลาย ๆ อย่างในชีวิตเนี่ยมันก็เข้ามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสามารถที่จะเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำก่อนหลังได้ บางคนอาจจะฟิกซ์กับแผนมากเกินไป จนไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญที่จำเป็นในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเรื่องการบริหารจัดการเรียงลำดับความสำคัญ แล้วก็ ที่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามไม่ได้ แล้วเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปเนี่ยก็คือ อย่าลืมว่าแผนเนี่ยสามารถมีความยืดหยุ่นได้ ถ้าเราไป fix กับแผนมากเกินไปเราก็อาจจะเครียดนะคะ แล้วก็ถ้าเราทดลองทำตามแผนแล้วเนี่ยกำหนดเป็นเวลาเป๊ะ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 เหมือนตารางสอน แต่เราทำไม่ได้จริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ทำเป็น checklist จะดีกว่าค่ะว่ามันมีกี่ item ที่เราอยากทำให้ได้ภายในวันนั้น มันจะง่ายต่อการบริหารจัดการมากกว่า แล้วมันก็จะไม่ได้ทำให้เกิดความเครียดค่ะ อย่างสุดท้ายเลยเนี่ยถ้าเกิดเราทำตามแผนไม่ได้ เป็นเพราะว่าเราเป็นคนขี้หลงขี้ลืม ความคิดความจำไม่ดี ดูมีความงงๆกับการใช้ชีวิต เรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราทำก่อนหลังไม่ได้จริงๆเนี่ย ตรงนี้หมอแนะนำให้พบผู้เชี่ยวชาญค่ะ เช่นจิตแพทย์นักจิตวิทยา เพราะการที่เราวางแผนแล้วทำตามแผนไม่ได้ หลายๆ ครั้งเองเนี่ยก็เกิดจากการที่เจ็บป่วยเป็นโรคทางจิตใจ เช่น โรคสมาธิสั้น โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล หรือโรคอีกหลาย ๆ อย่าง ที่จะมาขัดขวางที่จะทำให้เราทำตามแผนไม่ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้หมอจะเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากเม้นอยากแชร์ใต้ที่ใต้นี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย